สวัสดีครับทุกคนครับก็วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูตัวหูฟังตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นหูฟังจริงๆก็ไม่ใช่ของใหม่อะไรหรอกก็คือเป็นหูฟังที่ผมเพิ่งตัดสินใจซื้อมาแล้วก็จริงๆมันออกมาค่อนข้างนานแล้วแหละนะครับแล้วก็ผมก็เห็นว่ามันก็ยังคุ้มค่ากับราคาอยู่ณปีนี้นะครับปี 2022 นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวของ Edifier นะครับก็อันนี้เป็นรุ่น Neobuds Pro นะครับกล่องหน้าตากล่องก็จะประมาณนี้มันไม่ได้กล่องใหญ่มากประมาณ เท่ากับฝ่ามือของเรานะครับตัวนี้เนี่ยก็คือผมได้มาในราคา 3449 นะครับก็ตีซะ 3,450 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อข้างนอกก็อาจจะอยู่ประมาณ 3,990 ก็ตีซะ 4,000 นะครับคลิปนี้เนี่ยก็คือผมจะพาคุณแกะกล่องดูก่อนว่าแกะกล่องมีอะไรบ้างข้างในนะครับแล้วก็ พาดูเรื่องของสเปคหูฟังว่าสเปคเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็อันถัดไปก็คือเดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับก็คือพาดูว่าตัวหูฟังในดีไซน์อะไรเป็นยังไงแล้วก็ตอนจบสุดท้ายก็เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของประสบการณ์การใช้งานว่า ผมใช้งานกับเจ้าตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างคุณภาพเสียงโอเคไหมการสวมใส่สบายหรือเปล่าอะไรเงี้ยพวกANC การตัดเสียงรบกวนอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลย อันนี้กล่องก็จะมาประมาณนี้เท่ากับฝ่ามือนะครับ ก็มันจะเป็นซองให้เราสอดดึงเข้าดึงออกได้อันนี้ก็ถอดออกมา เป็นแต้นประมาณนี้นะครับก็จะมีสลัก อยู่ข้างล่างนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นเชือกนะครับให้เราดึงออกมาได้ ปุ๊บขึ้นมา ประมาณนี้ข้างในกล่องเนี่ยมันจะมีตัวหูฟังอยู่นะครับตัวหูฟังแล้วก็ดึงไอ้เชือกนี้ขึ้นมามันก็ออกแล้วนะครับเหมือนดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างดีนะก็คือมีที่ให้เราดึงตลอดอะดึงปุ๊บก็ออกมาได้เลยไม่ต้องเอามืองัดอะไรเงี้ย อันนี้ก็อีกชั้นหนึ่งก็ ดึงออกมานะครับแล้วเราก็จะเจอกับตัวของพวกคู่มือแมนนวลต่างๆนี่ผมแกะมาใช้แล้วนะครับแล้วก็ ในกล่องคู่มือแมนนวลเนี่ยมันก็มีตัวของแน่นอนแหละมีคู่มือแล้วก็จะมีตัวของถุงผ้าถุงผ้าก็จะเป็นถุงผ้าประมาณนี้นะครับก็อันเท่ากับ ฝ่ามือของเรานี่แหละอันเล็กๆนะครับไม่ได้อันใหญ่มากนี่เห็นไหม อันเล็กๆก็จะสามารถใส่ตัวหูฟังได้นะครับใส่หูฟังเข้าไปได้แล้วก็มี รูดเฟิบเฟิบอย่างเงี้ยได้นะครับนี่อันถัดไปก็จะเป็นตัวของ การ์ดนะครับการ์ดแข็งๆอันนี้ก็คือ ดูสวยดีนะครับเหมือนเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีนะครับ Edifier นี่เห็นไหม 25 ปีนะครับข้างหลังก็จะเป็นรองรับตัวของ Hi-Res ด้วยนะครับหูฟังตัวนี้ Hi-Res Audio นะครับถัดมาก็จะเป็นตัวของ สายชาร์จแบตนะครับสายชาร์จก็จะมีเป็น USB-A to USB-C ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสมัยนี้เนี่ยถ้าคุณใช้พวก Android อะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะมันจะเป็น USB-C หมดละ คุณก็สามารถเอาตัว USB-C ตรงนั้นนะมาเสียบชาร์จกับตัวหูฟังได้นะครับ อันนี้พีคที่สุดก็คือตัวของจุกหูฟัง อันนี้มันมีให้ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ จริงๆมันมีมา 7 7 ก็คืออยู่ไอ้ตรงตลับเนี่ย 6 แล้วก็ที่ตัวหูฟังอีกตัวหนึ่งก็เป็น 7 7 อัน 7 ตัวนะครับ ก็ colorful ดีนะครับ สีสันเยอะดี อันนี้ข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะหมดละประมาณนี้ ทีนี้มาดูตัวของหูฟังบ้าง อันนี้คือเป็นไฮไลท์เลยที่ผมตัดสินใจซื้อก็คือตัวของไฟ LED คือแบบมันเท่มากนะครับ ก็เปิดออกมาเนี่ยก็จะมีไฟสีแดงขึ้น เหมือนคล้ายๆพวกไอรอนแมนนะครับ ก็มีไฟบอกสถานะตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันกำลังเชื่อมต่ออยู่ หรือว่ากำลังหาพวกอุปกรณ์อยู่อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นไฟกระพริบ มันจะเป็นไฟกระพริบประมาณนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่ากำลังหาตัว pairing อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์ขึ้นมาเชื่อมต่อแล้วเนี่ย กด connect ไป พอ connect เสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นกระพริบ2ครั้งว่าโอเค มีการ connect แล้วนะครับ ในกล่องหูฟังเนี่ยจะมีหูฟังมาให้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็มีตรงกลางเป็นปุ่มเอาไว้ reset ตัวหูฟังนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการ reset ตัวบลูทูธอะแล้วก็ให้มันจับคู่ใหม่นะครับ ตัวที่ชาร์จก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ หลังกล่องนะครับ ก็เป็นพอร์ต Type C รู้สึกว่าตัวนี้จะไม่รองรับ Wireless Charge นะครับ แล้วก็ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากผมส่วนตัวนะผมก็ใช้แบบเสียบสายเอา อันนี้ก็เป็นช่อง Type C รู้สึกว่า Type C นี้จะรับอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์ 1 แอมป์ก็ 5 วัตต์นะครับ จากที่ผมไปอ่านสเปคมานะครับ สเปคที่เขาลงไว้ในพวก Lazada อะไรเงี้ย ไอ้ Official Store ของ Lazada นะครับ ก็ไปอ่านมาตรงนั้น อันนี้ก็ถือว่าเชื่อมต่อไวมากนะครับ การเชื่อมต่ออะไรถือว่ารวดเร็วทันใจนะครับ มาดูสเปคกันบ้างนะครับ สเปคตัวนี้ก็จะมีตัวมีระบบตัวของ Hi-Res Audio นะครับ Hi-Res Audio เนี่ยก็จะเป็น เหมือนเป็น codec อีก codec หนึ่งในการฟังเพลงอะนะครับ codec code audio ที่รองรับนะครับ ก็จะมีตัวของ LHDC นะครับ แล้วก็ SBC แล้วก็ตัวของ AAC นะครับ ก็อันนี้คือมาตรฐานทั่วไปที่ ใช้กันนะครับ ทั้งฝั่ง iOS แล้วก็ Android แล้วก็ฟีเจอร์ที่มีก็จะเป็นตัวของ Ambient Sound นะครับ Ambient Sound นี่ผมบอกได้เลยว่ามัน เสียงมันค่อนข้างจะประมาณ ถ้าให้ผมคิดเป็น 100%เนี่ยประมาณ 95%นะครับ ก็คือเหมือนธรรมชาติมากๆนะครับ ก็เสียงพูดเสียงอะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะเวลาที่เราพูดตอนที่เราใส่เปิดผล Ambient Sound เนี่ย เวลาที่เราฟังเสียงตัวเองเนี่ย มันอาจจะแบบ แปลกๆนิดนึง แต่คือเราก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นตัวของ Ambient Sound ก็คือเหมือนเป็นไมค์ตัวข้างนอกรับเสียงเข้ามาแล้วก็มากระจายเสียงให้เราได้ยินอีกทีหนึ่ง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือเวลาเปิด Ambient Sound เนี่ยเสียงที่เข้าเนี่ยก็คือเหมือนเสียงภายนอกเลยประมาณ 95% นะครับ ไม่ถึงกับ 100% เป๊ะนะเขาบอกว่าตัวของ Hybrid ANC เนี่ย Hybrid Active Noise Cancelling เนี่ยมันลดเดซิเบลได้ประมาณ 42 เดซิเบลก็จากที่ผมใช้งานมาก็คือมันมี2โหมดก็คือNoise Cancelling แบบทั่วไป แล้วก็ แบบ High Noise Cancelling นะครับไอตัว Noise Cancelling เนี่ยทั่วไปเนี่ยก็คือถือว่าโอเคละ ถ้าเกิดปรับเป็น High Noise Cancelling เนี่ยก็คือเหมือนมันเงียบไปเลย คือแบบเงียบมากไม่มีเสียงเข้าเลยนะครับ แต่ว่า ถามว่ามันเงียบ ผมให้เงียบประมาณสัก 95%แล้วกัน ตัวของ High Noise Cancelling นะ ก็เวลาที่เรายืนอยู่กลางถนนหรือว่าเดินข้ามถนนเนี่ยอยู่บน traffic เนี่ยอยู่ฟุตบาทอะไรเงี้ยในกรุงเทพเนี่ยมันก็ยังมีเสียงเข้าอยู่บ้างนะ ก็คือเสียงรถ เสียงท่อรถ เสียงรถโรงพยาบาลอะไรเงี้ยที่มันเสียงดังอ่ะมันก็ยังมีเสียงเข้าอยู่ แต่ว่าโดยรวมก็คือผมถือว่าโอเคเลยแหละ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น โหมด noise cancelling ทั่วไปมันก็จะอยู่ประมาณผมให้สักประมาณ 90%แล้วกัน เพราะมันก็จะมีเสียงเข้าค่อนข้างที่จะฟังได้ชัดเจนอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเปิดเพลงไปด้วยเนี่ยก็คือเสียงเพลงมันดังมากดังดังจนคุณไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยนะครับ เพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยคือหนึ่งแล้วมันเป็นแบบ in ear เนาะ in ear คุณสมบัติของมันก็คือมันกันเสียงข้างนอกอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเปิดโหมด noise cancelling แล้วคุณปิดเพลง คุณก็จะยังได้ยินเสียงข้างนอกอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ผมตีให้สักประมาณ 95%อ่ะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น earbud อย่างเช่นที่ผมเคยใช้ก็จะเป็นของพวกหัวเว่ย FreeBuds อย่างเงี้ยที่เป็น มี active noise cancelling เหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นจะเป็นตัวของ earbud เนาะ ถ้าเกิดอยู่กลางถนนหรือว่าอยู่บนฟุตบาทข้างถนนเนี่ย เปิด ANC ก็เหมือนไม่เปิดนะครับ คุณต้องแบบนั่งอยู่ในห้องหรือว่านั่งอยู่บนรถอะไรเงี้ยแล้วก็เปิด ANC อันนั้นก็คือก็จะช่วยได้เยอะอยู่ แต่โดยรวมแล้วถ้าเป็น earbud แบบมี ANC เนี่ยมันไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่ แต่อันนี้เป็น in ear นะครับ คุณเปิด ANC เนี่ย Active Noise Cancelling เนี่ยคือดีมากนะครับ ก็ตัดเสียงออกไปได้ประมาณสัก 95%ให้แบบประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ตัวหูฟังตัวนี้นะครับก็เป็นแบบ Hybrid Driver ก็คือมี 2 Driver อยู่ในตัวนะครับ ก็จะมีตัวของ Dynamic Driver แล้วก็ Knowledge Balance Aperture นะครับ ไอตัว Dynamic เนี่ยก็เป็น Driver อันใหญ่อะนะครับ ก็ให้เสียงแบบพวกเสียงเบสเสียงอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนตัวไอตัว Balance ก็จะเป็นพวกเสียงแหลมอะไรอย่างนี้ เสียงกลางเสียงแหลม โดยรวมคุณภาพเสียงที่ผมฟังก็ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เสียงมาครบนะครับ พวกเสียงเบสก็มาครบ เสียง กลางเสียงแหลมเนี่ยก็มาครบเหมือนกันนะครับผมเคยใช้ตัวก่อนหน้านี้ถ้าเป็นรุ่นอย่างของพวก หัวเว่ย FreeBuds เสียงเบสรู้สึกว่าจะน้อยไปหน่อย แล้วก็มันจะเน้นพวกเสียงกลางก็เสียงแหลม แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือเบสกลางแหลมมาครบนะครับ แต่ว่าเบสอาจจะหนักไปนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเบสก็ ผมว่าตัวนี้แนะนำนะครับ ใช้ตอบโจทย์ตัวหูฟังนะครับก็คือมีไมค์ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็จะมีไมค์อยู่ข้างในตัวหนึ่งแล้วก็ไมค์อยู่ตรงก้าน ตรงตูดเนี่ยตัวหนึ่งแล้วก็มีไมค์คอยตัดเสียงรบกวนตัวหนึ่งนะครับ ก็ข้างละ 3 ตัวแหละนะครับสองข้างก็ 6 ตัวนะครับ ก็ คุณภาพการฟังเสียงเสียงคุยโทรศัพท์อย่างนี้ก็ถือว่าชัดเจนโอเคดีนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงของตัว Edifier Neobuds Pro นะครับเดี๋ยวลองไปฟังกันดู นี้ก็คือเสียงจากตัวของหูฟัง Edifier Neobuds Pro นะครับ ก็คือตอนนี้ผมยืนอยู่ ข้างถนนแล้วก็ใส่แมสด้วยนะครับ แล้วก็มีรถติดรถ วิ่งไปมาค่อนข้างเยอะเลย เสียงที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ลองฟังกันดูว่าเสียงที่ได้เนี่ย โอเคหรือเปล่าชัดดีหรือเปล่า
โอเค สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเสียงจากตัวหูฟัง Edifier Neobuds Pro นะครับ ก็คือตอนนี้ ผมอยู่ในห้อง แล้วก็ เวลาที่เราพูดเนี่ย มันจะมีการเขาเรียกว่าเป็นการ Active Noise Cancelling ให้อัตโนมัติ ก็คือ เวลาที่เราคุยโทรศัพท์ หรือว่าเวลาที่เราพูด โดยใช้ไมค์เนี่ย มันจะมีการ ตัดเสียงรบกวนภายนอกให้เราอัตโนมัติ แล้วก็ให้เราได้ยินเสียงที่มันชัดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงที่ได้จากภายในห้องเงียบๆก็มีแค่เสียงแอร์เสียงอะไรอย่างนี้ทั่วไป นะครับก็ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้
แล้วก็ตัวนี้มีตัวของ game mode มาให้นะครับ game mode ก็คือมันจะลดในเรื่องของ latency ลงนะครับ ถ้าเกิดเราเปิด game mode ปุ๊บ มันก็ทำให้ latency เนี่ยมันต่ำลง แล้วก็เรื่องของการ delay อะไรเงี้ยมันก็น้อยลง แบตเตอรี่ก็อยู่ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ 6 ชั่วโมงนี่คือเป็นโหมด normal โหมดปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเปิดตัวของ ANC หรือว่าเปิดตัวของ ambient อย่างเงี้ย มันก็จะลดเวลาลงมาอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมง นี่ก็คือจากที่เขาเคลมนะ แต่การใช้งานจริงเนี่ยผมว่ามันอาจจะต่ำกว่านั้น แต่ผมยังไม่เคยใช้ครบถึง 5 ชั่วโมงนะครับ ก็ การใช้งานจริงก็อาจจะอยู่สักผมว่าอยู่ประมาณ ถ้าเกิดโหมดทั่วไปก็อาจอยู่สักประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งประมาณเนี้ย ถ้าเปิด ambient ก็อยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงแหละนะครับ ประมาณนี้ผมว่ามันไม่ได้หนีกันมาก อันนี้ก็คือได้รับมาตรฐานตัวของ IPX4 ด้วยก็คือกันพวกละอองน้ำนะครับ แล้วก็กันฝุ่นอะไรเงี้ยใส่ กันเหงื่อด้วยนะครับ ก็ ใส่วิ่งใส่อะไรเงี้ยได้นะครับเขาก็บอกว่าตัวของจุกหูฟังเนี่ยเขาเคลือบพวกไอสารปฏิชีวนะมานะครับ ก็กันเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคฆ่าแบคทีเรียอะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายไปนิดนึงที่ว่าตัวของบลูทูธเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันบลูทูธ 5.0 อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น ให้มันเป็น 5.1 หรือว่า 5.2 เลยก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ ติดนิดเดียวนะครับ แต่ถามว่า 5.0 ก็โอเคไหมก็ถือว่าผมสำหรับผมนะก็คือใช้ได้นะครับ มันก็ไม่ได้ เชื่อมต่อช้าหรือว่าอะไรเงี้ย ก็การเชื่อมต่อเนี่ยก็คือ ระยะเวลาจากที่คุณหยิบหูฟังออกจากกล่องแล้วมาใส่ที่หูเนี่ย แปะที่หูปุ๊บมันก็เชื่อมต่อเลย ก็ถือว่าไม่ได้เชื่อมต่อช้านะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ายอมรับได้นะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อไวมาก แล้วก็ไม่ได้เชื่อมต่อช้ามาก เวลาที่เราเปิดกล่องเนี่ยมันก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับ จะมีไฟตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บคือเราเปิดกล่อง นะครับ แล้วคือเราหยิบหูฟังออกมาปุ๊บ อันนี้ก็จะไม่มีไฟบอกอะไร แต่ว่าถ้าเกิดเรา เอาหูฟังใส่เข้าไปนะครับ ก็จะมีไฟบอกว่าโอเคข้างนี้ใส่เข้ากล่องแล้วนะข้างนี้ปุ๊บใส่เข้ากล่องแล้วนะอย่างเงี้ยมันก็จะแยกข้างให้นะครับ แล้วก็ปิดกล่องปุ๊บก็จะมีไฟบอกว่าโอเค คุณปิดกล่องแล้วนะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าละเอียดดี การดีไซน์เนี่ยผมว่ามันเป็นผิวแบบเงาเงาด้านๆอ่ะ เวลาจับอะไรเงี้ยบางทีผมก็จับหลุดมือเหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของประสบการณ์การใช้งานกันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมซื้อมาใช้ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็คือผมก็ใส่ออกไปข้างนอกใส่ไปทำงานใส่ไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็เสียงบอกเลยว่า ANC Active Noise Cancelling อยู่ประมาณ 95% นะครับ แล้วก็ ตัวของ Ambient Sound ผมก็ให้อยู่ประมาณ 95% คือมันไม่ได้เหมือนเป๊ะกับถอดหูฟัง ตัว Ambient Sound ที่หายไป 5%เนี่ย ก็คือเวลาที่เราพูดเนี่ยแล้วเสียงตัวเองมันเข้ามาเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเสียงเราจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ผมก็เลยให้สักประมาณ 95%แล้วกัน แต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณใส่หูฟังแล้วคุณเปิด Ambient Sound นะครับ แล้วก็เทียบกับเสียงภายนอก ผมรับรองได้เลยว่าคุณแยกไม่ออกว่าไหน Ambient Sound หรือว่าในเสียงภายนอกนะครับ เพราะว่า มันใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ทีนี้ตัว ANC บ้าง ANC จากประสบการณ์การใช้งานก็ผมชอบ ANC แบบปกติมากกว่านะครับ ก็คือไม่ใช่แบบ High อะนะครับ แบบปกติก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีและประมาณ 90%ถ้าเป็นแบบ High เนี่ยแบบ High ก็คือมันตัดเสียงรบกวนได้เยอะก็จริง แต่ว่าผมรู้สึกว่าบางทีมันจะมีเสียงซ่าๆเข้ามาในหูนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าอะไร ตัวของ Huawei FreeBuds Pro ที่ผมใช้ก็เป็นเหมือนกันนะ ก็คือถ้าเราปรับ ANC เยอะๆเนี่ย มันจะมีเสียงซ่าๆเข้ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยชอบตัวไอ้ ANC แบบปกติมากกว่า ไม่ชอบแบบโหมด High เท่าไหร่โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวของแอปพลิเคชันกันบ้างว่าตัว แอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง ตัวแอปนี้ก็สามารถลงได้ทั้งตัว iPhone iPad แล้วก็ Android นะครับ อันนี้ตัวแอปเปิดมาก็จะมีหูฟังของเรานะครับ แล้วก็ มีเปอร์เซ็นต์บอกว่าข้างซ้ายกี่เปอร์เซ็นต์ ข้างขวากี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ แล้วก็ตัวกล่องเคสกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ปัดมาหน้านี้ก็จะมีตัวของโหมดเสียงนะครับ ก็จะมีเป็น Classic Mode แล้วก็มีตัวของ Dynamic Mode Dynamic Mode เนี่ยก็จะให้รายละเอียดที่เยอะกว่านะครับ แต่ว่าฟังไปนานๆเนี่ย ผมว่ามันสำหรับผมนะ มันไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่อ่ะ มันฟังไปนานๆปุ๊บมันจะแบบว่ารำคาญนิดนึงนะครับ ผมก็เลยชอบแบบคลาสสิกมากกว่า เสียงมันนุ่มกว่า เสียงมันฟังสบายกว่านะครับ โหมดเสียงเนี่ยตัวของ Dynamic กับตัวคลาสสิกเนี่ยเราสามารถ customize ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้เรื่องเสียงคุณก็สามารถ customize ในแอปได้เลย แล้วก็ถัดมาก็เป็น Gaming Mode นะครับ Gaming Mode ก็ลด latency นั่นเองมาดูตัวของฟันเฟืองมั่ง ฟันเฟืองก็จะมีตัวของ Tab Setting นะครับ อันนี้ก็จะมีให้เราตั้งค่าว่า ข้างซ้ายแตะ 2 ครั้งเป็นอะไร แล้วก็ข้างขวาแตะ 2 ครั้งเป็นอะไรนะครับ หรือว่าแตะ 3 ครั้งเป็นอะไร แตะ 3 ครั้งข้างขวาเป็นอะไร ข้างซ้ายเป็นอะไรนะครับ คุณก็สามารถตั้งค่าได้จากหน้านี้ถัดไปก็เป็น Bluetooth Disconnect นะครับ แล้วก็มี Repair นะครับ แล้วก็มี Factory Setting ก็คือ Reset ค่าโรงงาน แล้วก็ User Manual นะครับ แล้วก็ Power Off นี่ Tab Sensitivity นะครับ ก็คือเป็นความเร็วในการสัมผัสว่าคุณอยากให้มัน sensitive กับมือคุณอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ให้มันแตะแป๊บเดียวก็ไปเลยหรือเปล่า หรือว่าต้องแตะแรงๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ วิดีโอนี้สำหรับตัวหูฟัง Edifier Neobuds Pro นะครับ ก็ ผมมาแชร์ประสบการณ์คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครจะสั่งซื้อ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ตัวหูฟังนะครับ Edifier เนี่ย Edifier Direct นะครับ ก็คือเป็น store ของเขานะครับ ก็คือ คุณกดเข้าไปปุ๊บ คุณก็สามารถกดสั่งใน Lazada ได้เลย สั่งใน Lazada เนี่ยคุณจะได้ของประมาณ10 วันนะครับ เพราะมันส่งจากต่างประเทศนะครับ แต่ว่าคุณจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับ ก็อันนี้ผมได้มาสั่งมาได้ประมาณ 3449 ก็ตีซะ3,450 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อกับตัวแทนบ้านเรานะครับ ราคาประมาณ 3,990 ก็ตีซะ 4,000 นะครับ ก็ห่างกันประมาณ 550 บาท คุณก็ตัดสินใจเอากันว่าคุณอยากได้แบบราคาต่ำหน่อย แต่ว่ารอของนิดนึงกับ ได้ของไว แต่ว่าคุณต้องจ่ายราคาที่มันแพงขึ้นประมาณ 550 บาทนะครับ คุณก็ลองตัดสินใจดูว่าแบบไหนที่มันคุ้มค่ากับคุณมากกว่ากันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะพูดคุยอะไรกับผมก็ ทักเข้าไปใน Facebook ส่วนตัวแล้วกันนะครับ ก็คือผมมีลิงก์ไว้ให้แล้วคุณก็กดเข้าไปแล้วก็ ทักเข้าไปในที่เพจ Facebook ของผมแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ข้างหน้า สวัสดีครับบาย